สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ สิพามาฟังคำสัมภาษณ์ของซ้อแอนอรดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็ซิวแหน่จักหน่อยค่ะนั่งอยู่อู่หน้าบ้าน สิมาพาอ่าฟังสัมภาษณ์ของซ้อแอนอรดี ที่ได้มีการพูดถึงน้องเพชรน้องพลอยอ่าตั้งแต่ว่าไปรับมายังไงแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันมีเรื่องที่น่าขนลุก เรื่องที่เหนือธรรมศาสตร์ หรือว่าเรื่องที่หลายๆคนอาจจะเข้าบ่ถึงในจุดนี้ เพราะว่ามันก็มีกระแสมาว่าอ่ะทำไมน้องเพชรน้องพลอยเนี่ย ชื่อเพชรชื่อพลอยมาตั้งแต่แรกหรือเปล่า อันนี้ก็มีคำตอบและบอกว่าน้องเพชรน้องพลอยทำไมมีราศีไม่เหมือนแบบว่าบ่คือเด็กบ่เอาง่ายๆพี่น้องบ่ได้ว่าว่าน้องได้ว่าก็ได้ล่ะ ไม่เหมือนเด็กไม่มีอันจะกินอ่ะพี่น้องบ่บ่คือเด็กบ้านนอกธรรมดานะคะ มีสง่าราศีมีบุญญาบารมีอิหยังบ่แล้วก่อนที่ทางซ้อแอนกับบอสบอยเนี่ยสิตัดสินใจเอาน้องเพชรน้องพลอยมาเป็นลูกบุญธรรมนี่พี่น้องในการขออิหยังทุกอย่างแหละ มันก็มีเหตุการณ์ที่ได้มีการโทรไปหาพระอาจารย์ที่นับถือนะคะ พระอาจารย์ก็ได้มีการเว้าอิหยังที่มันแบบว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่มีอะไรเลยที่เป็นเรื่องบังเอิญสำหรับเรื่องนี้ค่ะทุกคนพอสาวเนยได้ไปฟังแล้วนะคะ ในสัมภาษณ์ของทางอ่ะพี่คิมเนาะได้มีการสัมภาษณ์ทางซ้อแอน ฟังแล้วก็ถึงกับขนลุกมากๆเลย เพราะว่าเรื่องราวของน้องเพชรน้องพลอยนะคะสาวเนยก็ได้ติดตามมาอยู่อ่าบางส่วนนะคะพี่น้องว่าน้องมาจั่งใดเป็นจั่งใดเพราะว่าจำได้ที่ว่ามีคนเอามาทานนะคะ มียามียายเอามาทานให้บอสบอยเพราะว่าคุณแม่น่ะมีลูกประมาณห้าหกคนแล้วเลี้ยงบ่ไหวค่ะ ก็เลยได้มีการเอามาทานลูกให้กับบอสบอยศิริชัย จึงได้มีเหตุการณ์ได้รับนะน้องเพชรน้องพลอยมาเป็นลูกบุญธรรมในปัจจุบันค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังค่ะพี่น้องสำหรับสัมภาษณ์ของทางซ้อแอนอรดี ที่ได้เว้าถึงที่ไปที่มาของทางน้องเพชรน้องพลอยค่ะ
ก็เอาน้องมาหาพี่บอย บอกว่าเนี่ยเอาเด็กไปเลี้ยงไหมเอาน้องไปเลี้ยงไหมคือยายดูแลไม่ไหว จริงๆเขาไม่มีบ้านเขาเช่าห้องอยู่ จริงๆต้องบอกว่าคุณแม่น้องอะมีลูกทั้งหมดหกคน คุณยายเขาก็เลยบอกว่าแบบเขาก็ไปขอพรจากศาลที่ไหนสักที่นึงอะไรเงี้ยบอกว่าขอให้ได้เจอคนที่ดี เพราะว่าคือแม่แม่เขาอะขออนุญาตนะคือแบบเหมือนเขาพยายามคิดสั้นหลายครั้งแล้วเพราะเหมือนเขาก็ดูแลลูกไม่ไหวอะไรเงี้ยพี่บอยก็เลยรีบกลับมาหาแอนมาหาแอนที่โรงแรมแล้วก็มาพูดให้ฟังว่าเนี่ยมีคนจะเอาแบบจะเอาลูกมาให้เลี้ยงเนี่ยเป็นอย่างนี้แบบแต่พอเราดูอะสีสีผิวของเขาอะเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ไม่ใช่คนบ้านๆหนูก็เลยแบบหนูก็ไม่เชื่อนะหนูคิดว่าผีหลอกหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรมาบังบทให้พี่แบบมองเห็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือด้วยความที่ว่าพี่บอยเขาก็มีมีพระอาจารย์ที่นับถืออยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
แบบโทรไปหาพระอาจารย์เลยหนูก็เลยบอกอย่างเงี้ยโทรไปหาพระอาจารย์เลยคือหนูก็สายมูอยู่แล้วไงแล้วว่าโทรไปหาพระอาจารย์เลยแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยพระอาจารย์ก็เลยแบบพอพระอาจารย์รับสายฮัลโหลค่ะพระอาจารย์คือแบบมีมีคนจะเอาเด็กมาให้เราเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะทำไงดีอะไรเงี้ยพระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าแฝดใช่ไหมผู้หญิง
เออ อืม อืม
หนูก็มองหน้ากันมากับยายใช่ไหมยายแบบผมหัวขาวเลย คือใช่
ยังก็เห็น
ใช่ แล้วหนูก็เลยบอกว่าเลี้ยงเลยไม่เป็นไร นั่นแหละคือลูกของคุณสองคน
มันเหมือนจะเหมือนมีมีบุญ
ใช่
ที่จะมาเป็นลูกเรา
แม่เชื่อไหมว่าก่อนหน้าเนี้ย ทั้งปีอะมีแต่คนฝันว่าหนูท้อง สักพักแป๊บหนึ่งท่านก็โทรมาอีก แล้วก็บอกว่าคนพี่อะชื่อพลอยนะ คนน้องชื่อเพชร ก็ตั้งชื่อให้เลย
อืมตั้งชื่อให้เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆอะชื่อน้องไม่ใช่ชื่อนั้น ก็นั่นแหละค่ะ สรุปก็ก็ได้เข้ามาเป็นในสมาชิก แล้วก็ตอนนี้หนูก็ทำเรื่องขอรับเป็นบุตรบุญธรรมเรียบร้อย
เอามาเลี้ยงนานหรือยังคะ
ตอนนี้เขาสองขวบแล้วค่ะสองขวบ
อืม พอฟังแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันไม่มีเหตุบังเอิญในโลกนี้นะมันจะมีแต่เรื่องที่ถูกขีดไว้ทั้งนั้นแล้วก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผลไอ้นั่นก็สมเหตุสมผลแล้วคิดว่าจะทำเพลงใหม่อีกไหมแต่งใหม่
ค่ะ ทำอยู่ค่ะ ก็ซุ่มซุ่มหาเพลงซุ่มทำเพลงอยู่เหมือนกันค่ะ
หรือเวลาที่เราทำเพลงไปเรื่อยๆมันจะมันจะมีต้องมีจุดจุดหนึ่งอะที่เราจะต้อง feat กับใครเราอยาก feat กับนักร้องหน้าใหม่คนไหนไหมอยู่ในหัวเราเนี่ย
พี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยใช
พี่เบิร์ดธงชัยเหรอคะอ๋อต้องรอขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่
่ ใช่หรือว่าพี่เสกโลโซอะไรอย่างเงี้ย
พี่เสกโลโซไม่ยากโทรไปหาคุณการช่วงนี้ช่วงนี้กำลังแบบ
ใช่ <laughs>